วันนี้มาชมมวยไทยนานาชาติ ชกกันในน้ำหนักพิกัด 63 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ โมฮัมเหม็ด ทิจานีอายุ 23 ปี สูง 170 เซนติเมตรมาจากประเทศโมร็อกโกนะครับ กับคู่ชกของฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือ จากยูนึน อายุ 26 ปี สูง 170 เซนติเมตรเท่ากันมาจากฮ่องกงนะครับ วันนี้โมร็อกโกกับฮ่องกงเจอกันนะครับ โมฮัมเหม็ดนี้ชกมา 15 ครั้งชนะ 9 แพ้ 6 ไม่มีเสมอนะครับ ส่วนจักรนี้ชกมา 8 ครั้งชนะ 6 แพ้ 2 ไม่มีเสมอ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ จักยูนึนเรียกง่ายๆ สั้นๆว่าจักนะครับ ก็เสร็จแล้วมาฟังกติกา จากกรรมการกันก่อนนะครับอ้าวกรรมการเตรียมพร้อมแล้วลุยดูยังไงอ้าวมวยเตะมาเตะขึ้นเหมือนกันจากโมฮัมเหม็ดเจ้าย่างเตะไปอีกครั้งหนึ่งอ้าวจากเตะขึ้นโมฮัมเหม็ดทีไปโอ้เล่นหน้าเลยนะครับ ทีไปอีกครั้งหนึ่งโมฮัมเหม็ดเจ้าย่างเอาเตะประสานแข้งกันเลยโมฮัมเหม็ดมันจ้างไว้จากจอย่างมาโมฮัมเหม็ดจอย่างขึ้นจากมัดขึ้นเหมือนกันเอาต่างมัดต่างเตะเอาแลกเตะกันเลยโอ้ดูเหมือนอาวุธของโมฮัมเหม็ดจะมีน้ำหนักดีกว่านะครับเอาจอย่างจากก็มัดเข้าหน้าไปเอาเจาะย่างโมฮัมเหม็ดเจาะย่างเอาเล่นฐานล่างแฟบไปเลยเจาะย่างเอาเล่นขาเป๊ไปเลยเอาเตะสูงบ้างเอาจากเตะมาเอาจับขาได้เบี่ยงล้มโอ้ตัดขาล้มลงไปลุกขึ้นมาใหม่จากลุกขึ้นมาเอาทีมหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้โมฮัมเหม็ดเนี่ยยั่วเลยนะครับเอามันสองไปเตะไปมันสองไปโมฮัมเหม็ดเตะไปโอ้รัวไปชุดใหญ่เลยโมฮัมเหม็ดมันเข้ามาไปจากหมัดสวนอยู่โมฮัมเหม็ดเข้าหน้าเจาะย่างจากหมัดมาเตะมาโมฮัมเหม็ดเจาะย่างจากยับมาโมฮัมเหม็ดมันสองเข้าไปเตะไปจากเตะมาเอาจับขาได้ตัดล่างล้มลงไปลุกขึ้นมาไหมโอ้ดูเหมือนได้ดีขนาดเลยออกอาวุธได้ดีนะครับโมฮัมเหม็ดจับข้างในศอกเข้าไปมันสองข้างหน้าโอ้มีอาการแล้วจากมีอาการแล้วตอนนี้โมฮัมเหม็ดจอดย่างเข้าไปเล่นฐานล่างอยู่เตะขาพับนอกเข้าไปเตะขาพับในอีกครั้งหนึ่งโอ้จากนี้เดินเข้าไปรับแข้งนะครับเตะไปหมัดไปอยู่โมฮัมเหม็ดหมัดสองมาโอ้มีอาการเอาหมัดสวนอยู่จากหมัดสวนอยู่โมฮัมเหม็ดหมัดข้างหน้าหมัดข้างหน้าฟันศอกไปโอ้ล้มลงไปกองงอกเลยนะครับออกกรรมการนับเลยกรรมการนับอยู่โอ้ยุติการชกไปเลยนะครับโอ้เลือดแตกเลยนะครับเลือดกระฉูดเลยโดนศอก โอ้มาเร็วจบเร็วเลยนะครับ โมฮัมเหม็ดนี่ออกอาวุธแต่ละครั้งหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนจากจังปอกแปกปอกแปกอยู่นะครับ ก็โดนชุดใหญ่ไปเลยนะ ก็เป็นว่าโมฮัมเหม็ดทิจานี่นะครับชนะน็อกไปในยกหนึ่งมาเร็วจบเร็วนะครับ โอ้ดีใจเลยนะครับ ทิจานี่ มาดูอีกครั้งนะครับเจาะเตะขาพับนอกไป หมัดไป หมัดเข้าลำตัวหมัดข้างหน้าโอ้อาวุธของแกแต่ละดอกหนักๆทั้งนั้นเลยโมฮัมเหม็ด จากเตมาโดนจับขาได้หมัดสวนไปหมัดสวนไป ฟันศอกโอ้หนักโดนหนักๆเลย จากนี้โดนหนักขนาดต้านจนไม่ไหวนะครับโดนศอกเข้าไปโอ้ศอกเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง ศอกครั้งที่สองล้มลงไปเลยนะครับ โอ้ไม่ลุกกองออกยอกไปเลยนะครับ ฟันศอกเข้าไปดอกนี้เนี่ย นอนกองออกยอกเลยนะครับ ก็กรรมการก็มาชูมือให้โมฮัมเหม็ดทิจานี่จากโมร็อกโกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้จากยูนินจาก เขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับ ยินดีกับผู้ชนะในวันนี้เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ